สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากหลวงตาหลักร้อยนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงตาเข้ามาเป็น 3 โตโตดค่ะ เข้ามาเป็น 930 พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขของหลวงตาหลักร้อยค่ะ ตัวเลขสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ นมัสการค่ะหลวงตา
ให้เจริญพร ให้เจริญพร
จ้า มื้อนี้ข้าน้อยมาติดตามตัวเลขของหลวงตาอีกเด้องวดมื้อนี้ โอ้ สามตัวโต๊ดเนาะค่ะหลวงตา
สามตัวโต๊ดรวมเบ็ดเสร็จได้ 190 บาท สองเจ้า
หลวงตาซื้อได้
190 บาท
จ้า
เดี๋ยวพอ 200 ค่า 10 บาท 200 ซื้อสองเจ้า
โอ้ ซื้อสองเจ้าค่ะหลวงตา
เจ้าหนึ่ง 140 เอ้ย เจ้าหนึ่งอัน 40 เอ้ย เจ้าหนึ่ง 50
จ้า
อีกหนึ่งอัน 140
จ้าหลวงตา
190 พอดี
ค่ะ
เจ้าหนึ่งก็จ่ายเต็มชื่อก่อน
จ้า
เจ้าหนึ่งก็จ่ายบาทละ 40
ค่ะ
เอาเข้าเรื่องราวลูก
จ้า
เอาวิ่งหลักร้อย 3 หลักร้อย 3
หลักร้อย 3 ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
หลัก 10 บน หลัก 10 บน
หลัก 10 บน
วิ่ง 4
วิ่ง 4 ค่ะ
จับคู่
จ้า
47
47 ค่ะ
ทีนี้สามตัวก็ 347
347 ค่ะ
แล้วทีนี้ข้างล่าง
จ้า
ว่าอันข้างล่างมันเฮ็ดได้อัน 8 กับ 9 ซื้อ 98
ค่ะ
ซื้อ 98 งวดก่อนได้ 6 กับ 5 มาออกเขา 65
จ้า
บาดนี้งวดนี้มันได้ 2 กับ 3
มันสิบ่มาออกคู่กันติปู่ หลวงตา
แล้วก็
มันสิบ่มาออกคู่กันบ่คะ
บ่ไปนำกัน
โอ้ บ่ไปนำกัน
เนี่ย มันดับ 2
ดับ 2 เหรอคะ
ดับ 2 เพราะงั้นดับ 8 ก็ 99 มันได้9กับ8
ดับสอง ดับสองบนล่างเหรอคะหลวงตา
ดับสองล่างโลด
ดับสองล่างค่ะ
แม่นทีนี้จับคู่
จ้า
ข้างล่าง เม็ดเดียว
ค่ะ
33
33
แม่น
โอ้หลวงตาของหลวงตาเนาะงวดวันหนึ่งนี่เนาะล่างเนาะเสียดายเนาะปู่หลวงตาบอก98 95วงกลม 98โอ้ยแต้มเดียว
แม่น
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้33เด้อ
จ้า
ดับสองมันได้2กับ3
ค่ะ
เบิ้ลอีกเบิ้ลอีก
งวดนี้ก็สิเบิ้ลอีกบ่คะหลวงตา
เบิ้ล33
ค่ะ
แล้วมาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวหนังสืออันขวัญใจคนจนมา
ค่ะ
มันให้0ให้0330นี่หั่นบ่กลับสิอ่ะ
อืม ค่ะ
เลขเฮ็ดมันเฮ็ดได้3หลักร้อยเข้าเก้า
จ้า
ของไผหลักร้อยของไผรางวัลตรงหันเมื่อเลขสิออกอ่ะรูป
จ้า
สี่เหลี่ยมน่ะ
จ้า
803
อ๋อโอ้มื้อนั้นเช้านั้นหลวงตาโทรมาหาข้าน้อยอยู่เนาะค่ะ
อันลาว่าที่บอกนี่ล่ะ
โอ้ยบัดนั้นข้าน้อยพันยาก
ว่าสิโทรบอก803เด้อ
จ้า
อันบ่ตัดเล่นสองตัว03นั่นแหละแต่ว่าเอ้ยมา30นั่นล่ะว่าซั่น
ค่ะ
แต่30โลดสูตรนี้เฮ็ดนี่เฮ็ดมาแต่เห็นเนี่ยเขาจะมารื้อฟื้นใหม่เด้นี่
ค่ะ สูตรนี้บ่คะหลวงตา
เขาจะเฮ็ดใหม่
จ้า
มาเข้าแบบ03น่ะ
จ้า
มันออก19แม่นบ่
ค่ะ
งวดก่อนแม่นอยู่บ่
แม่นค่ะหลวงตา
แม่นี่เนาะ19เนาะ
019ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ
019เอาแต่เก้าตัวเดียว
โอ้
ขอสินับจอกเบิ่งเนี่ย
จ้า
ศูนย์นับเลย9 0 1 2 3นับห้าเทื่อนี่
ค่ะ
มันก็903แม่นอยู่บ่
จ้า
ตามพลังนมมันก็มาศูนย์
จ้า
จริงๆเนี่ยเจ้าพ่อปากแดงน่ะ มันก็มาศูนย์แต่เขาเรียกที่เป็นมันจะเป็นหางมันออก03
จ้า
บาดนี้ได้ลูกว่านับไปเบิ่งได้มันออก03แม่นบ่
จ้า
3เนี่ย 3 4 5 6 7 4 7นี่
จ้า
3 7นี่
ค่ะ
เลขบ่งามดอก
จ้า
เอฟซีเขาเจ้าสิได้อยู่ได้หันเนาะ
เพิ่นน่าสิได้อยู่ล่ะค่ะหลวงตาบ่ทันได้มีผู้ว่าจังไดนะคะ แต่ว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นผู้ติดตามเพิ่นอาจสิได้อยู่ล่ะค่ะปู่หลวงตา
เอาเลยเขาเจ้าจะได้เลขบ่กี่ตัว
จ้า
เขาเจ้าบาดนี้บ่บ่ดีบ่สิเข้าเลยบาดนี้หยุดบาดนี้บ่บอก
เลขลาวตัวใดคะหลวงตา
ซื้อเลขไทยนะโลดทั้งสองตัวนี่นะโลด
ค่ะ
เอาเลขไทยไปซื้อโลดนี่
เอาเลขไทยไปซื้อเลขลาว
มันออกหางเก้าคือกันแน่ออกสี่เก้างวดสุดท้ายแม่นนี่บ่
ค่ะเขาหน่อยก็บ่ได้เบิ่งเลขลาวปานใดเด้อค่ะหลวงตา
เออได้ละซื้อโลด0ไอ้903แล้วก็99
อืม
นี่หลวงตาหลวงตาซื้อเนี่ยมื้อแลง
จ้า
บ่ซื้อซื้อเลยมันหางเก่าคือกันไล่มานับมาก็ยี่ตก03คือเก่ามา
จ้า
เนี่ยสิซื้ออันนี้ว่าสิเปลี่ยนรถคันใหม่
ค่ะหลวงตา
ว่าสิเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วว่างั้นคันนั้นซื้อนี่ได้แล้วรถคันใหม่ว่างั้น60,000 60,000เท่านั้นโตโยต้า
ค่ะ อืมค่ะหลวงตา
ที่สภาพเงียบเลย
จ้า
เออยังพร้อมเรียบร้อยพระรถพระนำกันนี่ล่ะ
จ้า
เอาแค่นี้ได้ลูกเด้อ
จ้าหลวงตา ขอบคุณหลวงตานะคะหลวงตาเดี๋ยวเดี๋ยวขน่อยทวนตัวเลขกันนะคะหลวงตามี347 347 47แล้วก็ล่าง33นะคะหลวงตา
แม่น
จ้าหลวงตา
อันเอฟซีบอกใช้ด้านอีกอยู่บ่มีคนเถียงด้านไหมผมเอาใจอยู่
จ้าหลวงตาขอบคุณหลวงตาหลายๆนะคะให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงค่ะหลวงตา
เออ
จ้ากราบนมัสการนะคะหลวงตาสาธุค่ะ
เออ
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากหลวงตาหลักร้อยนะคะงวดนี้ค่ะหลักร้อยของหลวงตาก็คือ3ค่ะหลัก10บน วิ่ง4ค่ะ ดับล่างคือ2เด้อพี่น้องเด้อ2ดับล่างนะคะเด้อบัดนี้ตัวเลขนะคะของหลวงตานะคะมี3 4 7 4 7ล่าง33พี่น้องคะงวดนี้สัญจรไปสารคามเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ แนวทางตัวเลขจากหลวงตาหลักร้อยนะคะต่องวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากหลวงตาหลักร้อยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ